เครื่องยนต์ สองจุดสอง ดีเซลนะครับ XDL นะรุ่นท็อปของเขาเลยนะครับนะ หล่อเลยนะฮะ ตัวขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟร์ wheel drive full time เลยนะฮะเปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่าห้าไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา นะคันนี้ผมเปิดคุยกับเพื่อนๆเลยนะฮะ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า คันนี้นานๆนะฮะผมจะได้รถเครื่องยนต์ดีเซลมาเนี่ยเพื่อนๆป้ายแดงเกือบล้านแปดเลยเพื่อนๆฮะโคตรสวยเลยอันนี้นะฮะนะฮะ ป้ายแดงเกือบล้านแปดเลยเพื่อนๆฮะ รถปีสิบแปดนะฮะ เครื่องยนต์ สองจุดสอง ดีเซลนะครับ XDL นะรุ่นท็อปของเขาเลยนะครับนะฮะ หล่อเลยนะฮะ ตัวขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟร์ wheel drive full time เลยนะฮะเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง ดีเซล สองจุดสอง นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนความน้ำดงน้ำดันไม่มี เครื่องยนต์บล็อกใหม่แล้วรุ่นแรกมีบ้างนะแต่ไม่เยอะแต่รุ่นนี้เครื่องยนต์ดีเซลเพื่อนๆบอกให้เลยว่าผมการันตีเพื่อนๆเลยว่าผมการันตีให้หนึ่งปี หนึ่งหมื่น กิโลนะฮะมีปัญหาเรื่องน้ำดงน้ำดันมาหาผมได้เลยนะฮะผมรับผิดชอบทุกประตูแต่บอกให้เลยเครื่องบล็อกนี้ไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนเขามีการพัฒนาแล้วนะครับแล้วก็ทำซะจนแบบ perfect หมดแล้วนะครับนะฮะไม่งั้นผมไม่กล้ามาขายเพื่อนๆครับนะฮะและเลขไมล์แค่ ห้าหมื่นแปดพัน กิโลเองนะฮะกับเจ้า Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า สีออกเทาๆนะคลาสสิกมากๆเลยนะฮะกุญแจครบเอกสารครบคู่มือครบเลยรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างและเป็นญาติกันซื้อต่อกันมาเป็นรถ นะฮะมือเดียวป้ายแดงออกห้างเป็นรถญาติกันซื้อต่อกันมาเพื่อนๆฮะ รถสวยมากนะเพื่อนๆฮะนะฮะมือเดียวป้ายแดงออกห้างเป็นญาติซื้อต่อกันมาเลยเพื่อนๆครับนะฮะนะครับนะครับ แล้วก็นะฮะคันนี้นะฮะเลขไมล์ ห้าหมื่นแปดพันหกร้อย โลถัวเฉลี่ยปีหนึ่งวิ่ง เก้าพันเจ็ดร้อย กิโลเดือนละ แปดร้อยสิบสี่ กิโลวันละ ยี่สิบเจ็ด กิโลเพื่อนๆฮะวันละ ยี่สิบเจ็ด กิโลนะครับเพื่อนครับเดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดูเพื่อนๆฮะสวยจริงๆคันนี้แบบมาไม่สวยไม่ดีให้ด่าให้ว่าเลย นะครับใหม่มากกิ๊บเลยฮะ วันนี้ผมขายโคตรถูกเลยนะฮะเพื่อนๆเอาไปเลยนะฮะ เจ็ดแสนนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทพอ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทได้เครื่องยนต์ดีเซลไปใช้เพื่อนๆฮะรถสวยกริบเลยนะฮะ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทกับ นะฮะ Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ เครื่องยนต์ดีเซลขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟร์ wheel ได้ตัวท็อปไปล้านแปดนะฮะล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นบาทวันนี้นะฮะแม่งหายไปนะฮะหายไปหนึ่งล้านห้าหมื่นกว่าบาทนะครับซื้อในราคาเพียงแค่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเพื่อนๆฮะ นะรถไม่เคยเฉี่ยวชนน็อตไม่เคยขยับรถสวยขั้นเทพ กล้ารับประกันราคาซื้อคืนให้เพื่อนๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หากพบเจอว่าชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกอไม้ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมไม่ไม่แท้โอนไม่ได้สวมซากสวมทะเบียนรถสวยๆไม่น้อยๆมาอยู่ที่รายการเราแล้วนะครับนะฮะเพื่อนๆฮะเรากล้ารับประกันราคาซื้อคืนคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หากพบเจอว่าไปหลอกขายหรือไปย้อมแมวหรือไปกอไม้นะเพื่อนๆฮะเอารถมาคืนเราได้เลยนะครับเรามีใบรับประกันสีชมพูให้คุณเป็นลายลักษณ์อักษรกล้ารับประกันราคาซื้อคืนคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฟังเสียงเครื่องกันหน่อย เสียงเครื่องโคตรเพราะเลย ห้องเครื่องก็ใหม่กริบเลยนี่มายังไม่ได้ล้างเลยต้องขอบคุณเจ้าของเดิมเขาเป็นคนรักษารถมากๆเลยนะฮะนี่ดูเดี๋ยวมายังไม่ได้ล้างเลยเนี่ยเพื่อนๆเขาล้างรถมาแบบอย่างดีเลยอะ เขาเข้าศูนย์สปาตลอดเลยนะครับมีใบเข้าศูนย์สปาตลอดเจ้าของเดิม นะครับเป็นคนรักรถมากนะฮะนะครับรถไม่เคยสะกิดสะเกาเลยเพื่อนๆฮะนะนะครับเพื่อนๆสวยจริงๆเดี๋ยวปิดฝาโปร่งก่อนเล่มครบเอกสารครบคู่มือครบกุญแจสำรองครบทุกอย่างอยู่ในมือผมเล่มครบเอกสารครบกุญแจครบ book service ครบนะอยู่ในเล่มทะเบียนหมดเลยเพื่อนๆฮะนี่ให้นี่ครับกุญแจสำรองครบถ้วนเลยนะฮะใครหาอยู่ที่มาจับประจองเป็นเจ้าของเลยนะเพื่อนๆครับนะฮะรถสวยคุณภาพดีเกรด เอ มีใบรับประกันนะฮะอ่ะเดี๋ยวไปดูภายในกันหน่อยดีกว่าภายในเหมือนป้ายแดงเลยเพื่อนๆฮะนะครับ นะครับ รถสวยปีใหม่ไม่น้อยสภาพดีป้ายแดงล้านเจ็ดเจ็ด ล้านเจ็ดเจ็ดเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะน่าใช้สุดๆนะฮะประหยัดน้ำมันมากนะฮะนะครับอัตราการเร่งยอดเยี่ยมประหยัดมากนะฮะขับดีเกาะถนนสุดยอดของรถยนต์ เอส ยู วี รุ่นหนึ่งเลยของประเทศไทยเลยนะฮะนะครับ ได้เครื่องยนต์ดีเซลด้วยนะครับกับเจ้า Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า นะ เอ ดับเบิลยู ดี นะดีเซลออโต้ โฟร์ wheel นะครับเพื่อนๆครับนะครับ นะครับ เป็น โฟร์ wheel full time ด้วยนะครับนะครับใหม่มากนะฮะใหม่มากนะฮะ ใหม่มากเลยนะฮะใหม่มากเพื่อนๆฮะ นะครับสวยมากเพื่อนๆฮะนะครับ นะเป็นเบาะไฟฟ้าเพื่อนๆดูเด็กโอ้ย เบาะไฟฟ้าสวยมากเพื่อนๆฮะ โอ้โหภายในภายในใหม่มากเลยเพื่อนๆฮะ ภายในภายในใหม่มากนะฮะอยากให้เพื่อนๆมาเป็นเจ้าของจริงๆเลยนะฮะหัวกงหัวเกียร์สวยนะฮะบอกให้เลยว่ากิ๊บจริงๆนะฮะ รถสวยไม่น้อยสภาพดีเกรด เอ ซื้อที่รถบ้านชวลิตคุณปลอดภัยมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะคุณดูรถไม่เป็นคุณก็สามารถซื้อรถกับผมได้เลยนะครับให้มืออาชีพอย่างเราดูให้คุณจะได้ไม่โดนหลอกไม่โดนย้อมแมวนะครับเพื่อนๆครับ ไม่โดนหลอกไม่โดนย้อมแมวนะฮะเราตั้งใจคัดสรรรถสวยคุณภาพดีเกรด เอ มาให้เพื่อนๆนะครับเป็นเจ้าของเรียบร้อยแล้วยางใหม่นะฮะได้ยางใหม่ด้วยนะยางปียี่สิบสามเลยนะฮะ ยางปียี่สิบสามเลยนะโอ้โหคุ้มค่ามากๆยางใหม่เอี่ยมเลยเพื่อนนะฮะนะครับ บอกให้เลยรถคันนี้นะฮะ สวยชั้นฟ้าเลยเพื่อนๆฮะสวยชั้นฟ้าเลยรถวันนี้สวยทุกคันนะเนี่ยแต่คันนี้สวยสุดแล้วฮะเพราะเลขไมล์ห้าหมื่นแปดพันโลนะครับ ตัวท็อปที่สุดที่ เอ ดับเบิลยู ดี นะฮะเพื่อนๆฮะ เอ ดับเบิลยู ดี ขับเคลื่อนสี่ล้อ All Wheel Drive Full Time เลยเป็นตัวที่แพงที่สุดของเขาเลยนะครับเพื่อนๆครับฝาท้ายต้องไฟฟ้าอยู่แล้วนะฮะนะฮะเพื่อนๆฮะนะครับเป็นตัวท็อปอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆครับโคตรใหม่เลยเพื่อนๆเจ้าของเดิมนี่มาผมยังไม่ได้ล้างยังได้ขนาดนี้เพื่อนคิดดูแล้วกันเนี่ยนะฮะ นะฮะยังไม่ได้ล้างยังได้ขนาดนี้เพื่อนคิดดูแล้วกันนะฮะเจ้าของเดิม รักรถแค่ไหนนะฮะ นะจอดในที่ร่มตลอดจอดในคอนโดตลอดนะเพื่อนๆครับสวยใครมาไม่สวยผมแถมให้หนึ่งแสนบาทเลยจริงๆท้าพิสูจน์เลยนะครับ แถมให้หนึ่งแสนบาทเลยนะฮะจากใจเลยเพื่อนๆนะครับนะครับ มีหลังคาสลูปด้วยนะฮะโอ้โหรถมันใหม่สุดๆไปเลยฮะเมื่อวานนี้ผมไปดูรถมาแล้วไปมัดจำมาวันนี้ไปรับรถนะครับเพื่อนๆครับ นะครับมีหลังคาสลูปด้วยนะครับเพื่อนๆนี่นะฮะหลังคาสลูปด้วยนะฮะนะฮะนี่ฮะ เพื่อนๆ โอ้โหเพื่อนดูเดี๋ยวฮะหลังคาสลูปนะฮะเป็นตัวท็อปที่สุดต้องมีเลยนะฮะนะฮะ นะของมันต้องมีของมันต้องมานะเพื่อนฮะ ของมันต้องมีของมันต้องมาเพื่อนๆฮะนะครับ นะถ้าเป็นตัวท็อปต้องมีหลังคาสลูปที่สำคัญได้เครื่องดีเซลได้สภาพป้ายแดงเลยคันนี้คันนี้สภาพป้ายแดงเลยเพื่อนฮะนะครับนะสวยหล่อเท่ดูดีมีระดับนะครับนะครับนะป้ายแดงคันนี้ล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นบาทวันนี้ขายเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับรถวิ่ง ห้าหมื่นแปดพันหกร้อย โลปีหนึ่งวิ่ง เก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ โลเดือนหนึ่งวิ่ง แปดร้อยสิบสี่ กิโลวันหนึ่งวิ่ง ยี่สิบเจ็ด กิโลวิ่งในเมืองจริงๆนะฮะรถคันนี้ไม่แท้ล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ไม่แพ้ให้ปรับเลยเพื่อนๆนะคันนี้นะฮะ ได้ลำโพง Bose เป็นลำโพงรถที่ใส่รถในปอร์เช่ด้วยนะครับเพื่อนๆครับลำโพงข้างๆที่ได้ Bose หมดเลยนะฮะให้ของหรูของดีเกรดเอนะครับให้ถ่ายลำโพงหน่อยถ่ายลำโพงนิดนึงได้ลำโพง Bose เลยเพื่อนๆฮะโอ้โหนะ นะครับสวยมากนะฮะ สวยเหลือเกินนะฮะได้ลำโพง Bose นะฮะโอ้โห เฮ้ยแบ็คถ่ายลำโพง Bose หน่อยลำโพง Bose นะฮะ ลำโพง Bose เป็นลำโพงที่คุณภาพดีเกรด เอ นะครับมาตรฐานโลกนะฮะใส่รถในปอร์เช่นะครับนะฝังลำโพงนะฮะเสา A เสา B หมดเลยเพื่อนๆฮะสวยเหลือเกินนะฮะลำโพง Bose นะฮะเสา A เสา B หมดเลยนะครับเพื่อนๆฮะ บอกให้เลยรถคันนี้ไม่รู้จะติอะไรเพื่อนๆฮะผมไม่รู้จะติอะไรนะฮะนะไม่รู้จะติอะไรนะเพื่อนๆฮะนะมีหลังคาสลงสรุปครบโอ้โหเพื่อนๆแม่ง มันหล่อจริงๆไม่น่าเชื่อรถเกือบสองล้านวันนี้มันลงมา เหลือ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทแล้วอย่างนี้เลยเพื่อนๆนะกลิ่นหอมมากเลยนะเจ้าของรถนี่ พี่เขาใช้น้ำหอมอะไรไม่รู้หอมแบบชื่นใจใช่เลย รถไม่แทบจะไม่มีฝุ่นเลยรถของเขาเนี่ยนะโอ้โหสภาพดีมากเกรดเอจริงๆนะเพื่อนฮะ ยอมรับนับถือใจเอาซ้อเลยนะว่าเขารักรถจริงๆนะครับ คนสะอาดก็สะอาดสะอาดมีระเบียบวินัยมีระเบียบวินัย นะฮะ ถ่ายกุญแจนิดนึงกุญแจครบเอกสารครบคู่มือครบนะฮะเพื่อนฮะนะครับ เล่มครบเอกสารครบคู่มือครบทุกอย่างเลยนะเพื่อนๆครับนะฮะนะฮะขับให้ดูโอ้โหแบบ หอมชื่นใจมากเลยรถคันนี้ หอมชื่นใจนะฮะหอมชื่นใจมากๆครับนะเพื่อนๆครับนะฮะคันนี้นะฮะโอ้โหแบบ คุ้มค่าเบาราคาใหญ่เลยนะฮะ คุ้มค่าเบาราคาน่าน่าใช้ซื้อ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทไม่ต้องนะไม่ต้อง ไม่ต้อง จ่าย แวตแล้วนะฮะรวม แวตเรียบร้อยแล้วนะฮะรถเราไม่ต้องมี แวตด้วยนะฮะโอ้โหป้ายแดง ครับนิ่มสุดๆเลยเพื่อนๆนะเหมือนนั่งยานอวกาศเลยเพื่อนๆนะเหมือนนั่งพรมเลยเพื่อนๆนะ โอ้โหเพื่อน ความรู้สึกมันดีมากๆเลยครับความรู้สึกดีจริงๆใหม่สุดๆไปเลยเพื่อนๆฮะ กิฟเลยอ่ะเพื่อนๆนะกิฟเลยอ่ะนะฮะ ซื้อไปเพื่อนๆต้องรักผมแน่นอนเลยเพราะว่ามันใหม่มากเลยเพื่อนๆฮะ เพื่อนๆซื้อไปต้องรักผมไม่มีเสียงแม้แต่นิดเดียวเลยนะเพื่อนๆครับนะฮะ ไม่มีเสียงแม้แต่นิดเดียวเลยเพื่อนๆฮะนะครับ สวยหล่อเท่นะครับนะครับแล้วก็ได้ตัวท็อปได้เครื่องยนต์ดีเซลโอ้โหแบบ มันมันทำไมมันถูกซะอย่างนี้นะไม่น่าเชื่อมันเหลือ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทใครมาก่อนได้ก่อน มาไม่สวยแถมให้หนึ่งแสนบาทเลยจริงๆนะฮะนะครับสวยจริงๆนะฮะนะครับไม่เคยทำสีเลยรถน็อตไม่เคยขยับเลยนะครับใหม่ทุกอนูเลยนะครับรถ เออสวยจัดเข้าศูนย์ตลอด ห้าหมื่นแปดพัน กิโลปีเดือนวันหนึ่งวิ่งยี่สิบเจ็ดกิโลเองเพื่อนๆครับนะฮะนะครับ หมุนอีกหนึ่งรอบแล้วเราจากกันวันนี้นะฮะขอบคุณที่ไว้ใจที่เชื่อใจที่เชื่อใจนะฮะที่เชื่อมั่นใจเลยนะครับอ่ะหมุนอีกหนึ่งรอบแล้วผมจะจากคุณไปวันนี้นะฮะเพื่อนๆครับด้วยความรักกับเจ้า ซี เอ็กซ์ ห้า คันนี้นะครับเพื่อนๆนะเพื่อนๆนะครับ มีรถสวยๆดีๆก็มาฝากกันเพื่อนๆนะครับ ครับพยายามหารถที่ดีที่สุดนะฮะมาให้เพื่อนๆนะครับนะครับพยายามเฟ้นหารถที่มีคุณภาพไม่น้อยเกรด เอ มีใบรับประกันทุกคันมาให้เพื่อนๆนะครับเพื่อนๆจะได้นะเอารถดีๆไปใช้แล้วรักผมรักคำว่ารถบ้านคุณ CHAWALIT ช่อง CHAWALIT Car ที่นี่มีแต่รถสวยๆที่นี่มีแต่ความจริงใจที่นี่ไม่ใช่เต็นท์หลอกลวงที่นี่มีแต่ความรักให้คุณนะครับเพื่อนๆครับที่นี่มีแต่ความมาความจริงใจความตรงไปตรงมาความปลอดภัยให้กับลูกค้านะครับเพื่อนๆครับนะฮะนะครับจำไว้เลยนะฮะว่าซื้อรถเรานะฮะมีใบรับประกันราคาซื้อคืนคุณร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ดังสโลแกนที่ว่านะครับ เพื่อนๆดูรถไม่เป็นนะให้ expert แต่ผมดูให้นะครับกระบี่มือหนึ่งรถยนต์มือสองดูให้ ดูรถไม่เป็นสามารถซื้อรถกับเราได้เลยนะครับด้วยประสบการณ์เรากว่าสามสิบปีเราซื้อขายรถมากว่า สามหมื่น คันและเราเป็นมืออาชีพทางด้านรถยนต์มือสองอย่างแท้จริงให้เพื่อนๆปลอดภัยแบบสามร้อยหกสิบองศาเลยกับรถโชว์รูม CHAWALIT Car รถบ้านชวลิตโชว์รูมมาตรฐานทันสมัยใหญ่นะครับบนที่บนที่กว่าห้าไร่นะครับฝากไว้ด้วยฝากรถบ้านชวลิตด้วยฝากเอ่อ Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ ไว้ด้วยนะครับวันนี้นะฝากเอ่อ เอ่อ Honda เอช อาร์ วี ไว้ด้วยฝากเบนซ์ไว้ด้วยวันนี้สามคันนะฮะเรามีรถให้คุณสามคันวันนี้นะครับ bye bye แล้วเจอกันอีกนะคลิปหน้านะครับสวัสดีครับขอบคุณที่ติดตามเรารักทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ